หาแต่ได้มากินอ่างกันเว้ย
และในตอนนี้
ผู้ใดมีแข้วกะแหนโลด
เป็นปางแก่น แสนละกำจำยิง
หอม
เมื่อได้ทราบความจริง ว่าแม่ตั้งแต่น้องบ่มองสิ่งดอกเบิ่งเฮา บ่คือตั้งแต่เขาเอาเมียใหม่มาเนาเฮือน เพียรจนหมดกำลังแรง แต่งแป้งตวงแรงเศร้า ขามกินลิ้นบ่เคยว่า เฮาตัวเดียวบ่เคยโจม ฮักคุณแม่ของผม สามกำผมเทพาบูชาไหว้อยู่ซ้ำอย่าง ขามบ่ได้ยันใส่บัง เอาจีข้างมาปิดตาย ตูเป็นชายไว้ตีนมือ ดอกลิ้นลมบ่เคยลวง กินทั้งปวงทนสู้ หนักเบาเอาทุกอย่าง งานอีหยังดอกต่างๆ ขยันทำเฮ็ดสร้าง บ่เคยค้านแต่อย่างใด เฮ็ดไฮ่ใส่นามาจนว่าป่านนี้ ไล่หนีจากบ้านจากเฮือน เงินบาทเดียวเพิ่นก็บ่ใส่มือให้ สามมูลมั่งมรดกอันใดเพิ่นก็บ่ให้จักอย่างจักแนว จั่งแม่นใจดำคักใจดำในอีแม่ข่อยก็ได้ ยามลูกหิวข้าวหิวน้ำจักสิเอาเงินเอาทองใส่ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกกิน
สม สม
จักแม่นเวรแม่นกรรมอีหยังข่อยน้อแม่ใหญ่เอ้ย นี่นะ และในตอนนี้ มรดกเพิ่นบ่ให้ เมียชิ้นหนึ่งบ่เคยขอ ลำมาพอใจดองเด่นนวง เพราะว่าทำดีแล้ว ว่าสิกินหัวแก้ว จื่อมันแจ๋วที่หัวเนา เพิ่นบ่ให้กะบ่เอา ตีนมือมีดอกอยู่แล้ว คงหาได้หากบ่ตาย แม่นสิทุกข์ยากให้บ่เจ็บป่วยกะยังไข้ คอยหาไปกินไป คอยหาสิมพาหมู่มา ผีบ่ชมแต่งคนยอง ก็พอใจบ่ฮ้อนแฮง อุตส่าห์ทำความดี แจ้งน้องสาวแล้วแพ้ เป็นเกมเล่นแข่งกีฬา อุปมาดอกนางม้า ผู้ชนะบ่หงอยเหงา เทื่อนี้เป็นของเขา ต้องรับรองว่าเฮาแพ้ ครั้งต่อไปจั่งค่อยแก้ บ่แวหนีไปทางใหม่ เพิ่มกำลังแรงกาย ให้มันเต็มเปี่ยมไปที่หน้าจั่งสู่ชัย แน่ จำเป็นได้แม่ใหญ่เอ้ย เพิ่นบ่ให้นำ คือสิพาลูกพาเมียหนีไปตายเอาดาบหน้าพุ้นดอก
ไปโลด
แล้วแต่เวรแต่กรรมที่เป็นจั่งใดนั่นตัวแม่ใหญ่เอ้ย
ไปโลด อีตาฟ้าวไปโลด สมน้ำหน้ามัน
นี่ มีเตียพาเมียใหญ่ ออกไปอยู่ตามลำพัง หาใบตองมามุงบาง แคบฝาดอกเฮือนแอม หาไม้แซมบางมอง เฮือนมุงตองซากไม้ไผ่ แม่นสิทุกข์กะสุขใจ เพราะว่าเมียบ่ยากยุ่ง อันความเว้ากะของกัน จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ ทำหน้าที่เป็นเมียผัว สร้างครอบครัวฐานะ จูนได้เฮือนดอกมุงแป้น ปูกระดานอัดแน่น เมืองเศร้าเฮือนปานไม่เสียนะ ย้อนขอบว่าดอกความเพียร มันขยันเฮ็ดสร้าง จึงพาให้ฮุ่งเจริญ แม่นผู้ใดก็อยากเอิ้น เว้าว่าจะถาม บ่คือยามดอกเขาทุกข์ ดอกหมู่คนขยันเย้ย คำพังเพยเพิ่นจ๋าเว้า โบราณเฮาเว้าถืกนี้ ทุกข์เพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นจั่งว่าพี่น้อง คำนี้พูดถูกหลาย ยามเฮามีแม่นสินุ่งผ้าฝ้าย เพิ่นกะเบิ่งเป็นแพรไหม บัดว่ายามดอกเฮาทุกข์ แม่นนุ่งไหมกะเป็นได้ จบบรรยายภาคขอ รอฟังดูอีกบันใหม่ คอยฟังไปจนพบพอ บ่นานเนิ่น หากสินั่นละนา สารธรรมยก นอ นั่นเด้อ เมื่อเมติยพร้อม